เอเกิลนัวหมักเ็ดและการนำสารกระปิเกี่ยวบองเกี่ยวปลาปั่มซับเนื้อซับไส่จางมืดสรุปคือก็เสียบอยู่เนาะเซียบเสียบมาอร่อยเหมือนกันนะ่นนี่ โมเฮ็ดอย่างมาเบิ่งกันมาข้ามูปะอยู่ใช่ยันเดอโอสามโมสามโมเฮ็ดอันคงกินสู่เมนยามื่นแรกพี่น้องเพราะว่ามื่นเสาหมื่นว่านนี่กัเฮ็ดอันแกล้งน้องข่ำไปแล้วมื่อนี้กัมาเฮ็ดเฮ้ยไายตัวม้านายพ่นของตัวมาข่ำเอ้ยอันนี้มันกับเข่ากัน สาวโมเฮสุเมญาเนาะมายามเฮือนมื่แหลกนไงจะเป็นหน้าเดนี่มาเบิ่งน้อกันแล้วฝนตกแห้งพี่น้องบรรยากาศอยู่ทางบ้านเานหอยอยู่ไซ้ายพร้อมพร้อมพร้อมโอ้โหน่าทานจังโอ้สีสวยมากตัวมูกเป็นยังหยานนั่นโอ้ ไปเอาน้ำมูลกับเมียวพรมาเดี๋ยวไปก,กับมัรรมมงกรเ,เดีย๋ยวไปคำผสมบ่มมดแหละเน่พี่น้องบอกนำม,มูกับอันมังกรมากินเนื้อปลาเบิง่งนั้นเสสวนพี่น้องสามโมเมนู์ยังเนี่ยเสืส้อสวนเสสวนแบบอ่า อยู่บ้านนอกเนาะเฮ็ดใส่หม้ออันนั้นเลยไม่มากินยังก็เอาวะอ่อนพ่วีอพ่อบอกกินนั่นขี่มือ,อนลูกไผ่เนาะยังแต่มเมญยาเมญยาก็จิกกันใจกินสวยถ้วยหนึ่งฮะเมญยาจะกินสองถ้วย กินข้าวก่อนกินข้าวเราจะคยกินอาหารเบาๆไม่าดในกินข้าวอิ่มเยอะไปได้เหรอเพือนกันนี่นเท่นี่ไห้ยแม่ม่เสร็จแม่ก็จะกินส้นดำเพื่นจะกินเส้นดำอ่ะมอเรียวมันมให้เอซเด้แมโอ้ฟังาแม่เลยทีี้เอาแค่เป็นเนคบบตัสนเส้นทำ อควาีเมลเป็น hmm. ค I mean, mm ่ะ hmm. อ I mean, ีเมลบอกเห็น hmm. ่ได้ม่บอกว่าตัดชาหรือ้งมันิ่งยาวเนี่ยนั่นอเม่เขาเขาเคยผ่านห้องพันน้ำอ่ะอาใส่สองใส่เต้บ่ต้องใส่ตอนในสองนะมันกินบ่ได้มันกินแต่เศษมาสักแมนบ่เข้าใจิน เ,เนนด้วยจ้ะด้วยเด้ายม,มันอยากมันจังบ้าอ่ะบางทีพอมักแห้งกันเอาย่างบนหลางเถอคือพากันกินละสองท่าน,นี่โ <c oughs> บเลบสือหักกับเก็บมาจากตลาดหันมัดพันกีบ,อ,บนนะอีพอพันกีบนี่จักบาทเงินไทยฮะสามบาทฮะสามบาทอ่ะ <c oughs> โอ้พันกีบสามบาททำไมผักอันนี้มันบอดอ,อยู่อวยได้มันอยู่ตาพูนแล้วก็อยู่บ่สูงอันนี้เกตตัวอย่างนี้นพอดาอ่ะไม่มมกุลเราจะกินเส,กกส้นกับผักกับลูกซีนกับเต่าหูกินทุกอย่างอยู่ในหม้อฮนมังกรกับมันไปมากซ่อมขอบใจเต้ฮ เออทูตติขใจติขำใจนึงขำใจนึจอมมาน้อยกินซะอ้าวกวนละกินเลยทูตเตน้อยทูตตนี่เห็นเหเจาเปาให้ก่อนนะยานแต่เมจิยาตกินเอ้ยเอ้ยเอยาเกลเเลนะเออให้มันจับมันยนไม่ต้องกวนมันให้ลวกซบมันมันจึงหู ตาั้มแม่ของกไอกินงหมดตาข่นองไผ่บอกแม่มันเป่าให้แต่โบให้เอาออกมาเป่าให้เป่าค่าถวย่าซะเมนจังใจวะเฮ้ยเจ้าเน่าได้แทอฮะ ตักกทำไม้ออกนี่เอาตักไผ่ตักมันกได้หรือเลวกสบตักไผ่ตักมันนี่มันไม่มือด้มืออาลูอยู่ดีไผอยากไผมักอันใดแล้วก็ตักเอาอันนั้นตักเองกแล้วนั่นแหละอ้าวอันของน้องไผ่ยยัลเอา่พ่อเราคอยตักใส่อีก เบื้องพัวมากล้อตักให้พัว้นยน,นหอยจะอีนายห้อยลุดจากนายพลถือปดตตำแหนง่งคตรตำนง่งคุณยายูตตำแหน่ง <laughs> คุณยายว่นนายหอยเนือ,นหอนเหลือกไม่สิเลืองมัดเตะหูกไม่ชิลเลือ <c oughs> เัาเยอะเกี่ยวหรอข้าเลี้ยอาผีสดเจ้าตัวละว้าวเป็นอะไรสั่งโมมาอย่าเมียมันกำลังหอดกินเมียงปากมาได ยังไฟบบทันไดเถอน่ะก so <c oughs> <mud geon less> no like, ินแบบครบรัวขอบรัวอบอุ่นอบอุ่นพี่น้องอืบึกน้องปีใหม่ก็ดือเร่มดือได้ละอันแน่แน่ดึงผมเม้มันอีอมอยากว่านี่อันนั้นสีมันยังตักเอาเนอะอ่า อ้าวาาโมนี่ฮิบกินฮิบจับกล่องให้บาวคุณนี่จะบอกเอฟซีงนี่นะเอ้าต่างกล่องใส่เวียกเดลว่านอมาแล้วก็ฮิบกินก็ได้พอพอคิดเงี้ยนะคุณหนูสือยังไงเจ้ามมาบอกตาอะไร พอพอแม่แม่ทั้งลายเนาะมาซิม,มารสชาติของลูกสาวผเจ้าแต่งกินเด้ว<ม>เป็นเข,ข่าคราบแหกมายามายามันพอปูแมงยาะส,ะสาวโมเพิน<ม>่นเดี๋ยวบาคุณจะซิมเบ่งกันเนาะ<ม>เบิงซีก็ว่าใครเป็นตาก,กินบันไดพี่น้องเบิงนี่จุดจางจางเนาะนี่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 เนี่ยเนี่นี จิจจางจาจงเนี่ยแบคือจ,จะลองกินเหมือนกันขีมือสามโม่อือหอือูนนกะกะกกอกออือหูอือาูอือหูอืออือูออหอือ็อือหูอื่กูอือกูอือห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 ูางอสูอือหูือหูวบอหูอือหูอือปูอือหเอือหูอืหูอาอหซือหูืหอือหูอือหูอหูออืออ

โอ้ยไม่ไ้วไม่สนุสกินน้ำฝอกอ่ะมันจิไปเอาผ้าขาวหยางจังดูจะอีเพศสองอันจานให้อันมังกรจานหนึ่งแล้วก็ตัวเองห่าจานนึงเพราะมันกินเป็นเศษเนี่ยกินยากเนี่ยกินสู้กันแน่น่ะนะน่ะว่าต้องปึ๊ลายจานเต็มอยู่นี่น่ะ <ừ> นึกส,สั่ง้ำเขาจะมาชิคกับกลัวกันด่าสมสาชิกบุนแม่ด <c oughs> ่าเป็นการสั่งสอนแม่่าจะกินขี้เทียมมากอนตื่นเลยน <c oughs> ี่ตอนนี้มาจากอเมย์มาเราไปเที่ยวถ้วยฮัน เอายม่้องอารเขายดมองไหจ๊ะปะเอาริงจริจใดี่เนี่อะเคชิจงไงอะเคอกนเศรษเศรษป่ะอื้อหืออะไรเหมือนกันนะเนี้อ

น o no อโอโจ้าจุลาีอะไรมาเกะจูวายสุดเอาโมมันเร่นไปหาโตเลยมันบอกนำแกงมันเจยฮอนดอกันนี่เม็ดแ่ฮนอกอะเมดฮอนดอกน่ะมีแต่ขุยตัมาเนี่ยสอง ัตจังแมนมัวนะเนาะเยดล้งนขับไปมาตัดตินักโคงเกียร์หอขัไปมาตัติมันตที่กระบ่ะท่เอมันแตกแลวที่บอก อาทายทายไปให้มันเบิ่งตอนมันใหญ่มันขีไ้ไห้จังเล<อ>ยบ่วงมีก,กับมาตักกินเอาชดตุ้งถวยออยันหมกพ่อม <c oughs> <บ>าปลาขายขายมดดีด้ากับขายออกดีด้ากัานไปนี่โอ้เกี่ยงแซ่ <c oughs> เหลือแต่กลนหมอดลายรายเหน้อหมายได้เ,เราจะหรอกนะเหลือแต่โมฮาเน,ะ <c oughs> เนะเาะอีใหม่กินอะได้นี่เนาะแม่เป็นน่าได้ลูกไผ่แต่งกินให้กินแซ่บแซ่บจ้ะ บอกความจริงจีเงินไหแบฮะบาความจริงกินถือนึงถืงถเดียวนีกินตลอดชีวิตจนถาจนแก่เสื่อไหบอ๋ <c oughs> บาความจริงเนี่เงินเดือนเดือนนี้นี่ยเจักไห่เมย์มดเลยแบเอ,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 บอต้องอยเมตัอเบอกซีน้ากัครูมันบซบ่ออเอถนี่นบฟเฟร้านเนาะีิ อสมอยิ่มในใจแล้วมือนี่คลายออกคือต้มสมอับมูพี่น้องมิดเลยเออปราจ้าใช่หลตา่ายก็ยังผูมีอนเอาลูเออยังเอาไผ่ก็เอพอนะบได้ินเนี่บุมาสังบุบอกี่าเบ่งเด็เมเนาะได้กินเนี่ยนะ น่งปีไม่หุดเยอะขึ้นมาเอนี่ยนี่โมเบิงมันกำมือพันแน่นเลยนปีใหม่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 